สวัสดีค่ะสำหรับช่องรู้กฎหมายไปกับอัยจาในวันนี้นะคะ ก็จะมาคุยกันเรื่องการ ครอบครองปรปักษ์ใครรู้จักบ้าง อย่างที่เคยเป็นข่าวมาเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ที่มีการ ไปครอบครองบ้านหลังหนึ่งซึ่งเจ้าของบ้านทิ้งไว้นานแล้ว แล้วก็ไปยื่นร้องศาลแล้วก็ เปลี่ยนโฉนดด้านหลังเป็นเจ้าของซะเลย การครอบครองปรปักษ์นะคะ มันไม่ได้ง่ายนะคะ คือถ้าเป็น เกี่ยวกับกฎหมายก็มันจะเป็นมาตรา 1382 เกี่ยวกับการครอบครองปรปักษ์ มันมีปัจจัยดังนี้นะคะ คือต้องการ ครอบครองโดยสงบ มีเจตนาที่จะครอบครอง แล้วก็ มีการครอบครองต่อเนื่องกันอย่างน้อย 10 ปีในส่วนของอสังหาริมทรัพย์ ก็คือพวกที่ดินต่างๆ พวกโฉนดนี้เราจะพูดเฉพาะเรื่องโฉนดแล้วกันนะคะ เพราะว่าการครอบครองปรปักษ์ตรงนี้เวลาไป ยื่นคำร้องกับศาลแล้วให้ศาลสั่งมาแล้วก็เปลี่ยนไปเอาไปเปลี่ยน ชื่อด้านหลังโฉนด ถ้าเป็นพวกนส.3กหรืออะไรมันเป็นแค่สิทธิครอบครองเท่านั้น ทีนี้การครอบครอง โดยเปิดเผยโดยสงบและมีเจตนาที่จะครอบครองแล้วก็ครอบครองต่อเนื่องกันอย่างน้อย10 ปีนะคะ อันนี้จำง่ายๆเลย คือถ้าครบเงื่อนไขตามนี้ เจ้าของมีหนาวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าของโฉนดเนี่ย เจ้าของที่ดินเจ้าของบ้านหรืออื่นใดที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ควรจะดูแลและใส่ใจในทรัพย์สินของตนที่มีคือตรวจเช็คอยู่อย่างสม่ำเสมอ หรือถ้ามีการปล่อยให้ใครมาอาศัยอยู่ หรือมาเช่าอยู่ควรจะมีสัญญาให้ชัดเจน ตรงนี้นะคะควรจะมีสัญญาให้ชัดเจน แล้วก็ ถ้าเป็นในส่วนของสังหาริมทรัพย์ทั่วไปถ้าเขาครอบครองต่อเนื่องกัน5 ปีเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องให้ศาล คือเปลี่ยนเป็นเจ้าของได้ ถ้าเงื่อนไขครบตามนี้โอกาสที่ เจ้าของจริงๆที่แบบว่าละเลย ทรัพย์สินของตนเองเนี่ย โอกาสแพ้คดี สูงมากค่ะ เว้นแต่ว่าพิสูจน์เจตนากันว่า แรกเริ่มเดิมทีเขาไม่ได้อยากแบบ มีเจตนาที่จะครอบครองตรงนั้นก็ต้องหาหลักฐานมาสู้กันสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ค่ะเป็นกฎหมายง่ายๆที่ทุกคนควรจะรู้ไว้เพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆนะคะ อย่าลืมกดหัวใจ กดคอมเมนต์กดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้รู้กฎหมายไปกับอัยจาก็แค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวมีตอนต่อไปมีเรื่องอะไรนั้นก็เดี๋ยวมารอชมกันนะคะ